ที่นี่ซีวิวแสมสารครับ คุณอยากรู้ไหมว่าทะเลแสมสารมีอะไรชลบุรีใกล้บ้านเราครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้
เอ่อสวัสดีครับ นี่คือทะเลแสมสารอีกคลิปนะที่ผมทำทะเลแสมสารอีกรอบ คือผมอยากจะบอกว่าการมาทะเลทุกครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะ ความไม่เหมือนเดิมคืออะไร มันอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีนะครับ การไม่เหมือนเดิม ยิ่งเป็นใต้ทะเลนะ ผมบอกเลยว่าวันหนึ่งคุณอาจจะเจอฉลามวาฬที่เข้ามาในแสมสารก็ได้ ซึ่งมีพี่เขาเคยเจอนะครับ เออคือฉลามวาฬเนี่ยเข้ามาที่ทะเลแสมสารนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะว่าใต้ทะเลนั้นมันเป็นอีกโลกโลกหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงมันก็มีได้หลายรูปแบบเนะเพราะว่ามันอาจจะมีทั้งผู้คนชุมชนการหากินทางทะเลการละเมิดกฎสัตว์น้ำของท้องทะเลนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนเนี่ยแต่มันก็เปลี่ยนได้ไม่ได้เยอะหรอกครับ เพราะว่ามันอยู่ในการดูแลและการควบคุมของกองทัพเรือ ที่คอยดูแลความสงบและความเรียบร้อยนะครับ ทางธรรมชาติทางฝั่งแสมสารนะครับ แต่ว่าสีน้ำก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะเพราะว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าโรงงานต่างๆ หรือการรับน้ำมาจากฝั่งฝั่งทางกรมแบบว่าทางเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมหลาย ๆ ฝั่งทั้งระยองแล้วก็ชลบุรีก็ต้องยอมรับว่ามันมีเนาะสิ่งที่ผมชอบแสมสารนะครับคือมันเป็นทะเลที่มาง่าย แล้วก็มันไม่ไกลวันเดียวครบจบ คุณต้องการดำน้ำคุณก็จ่าย สามพันห้าร้อย ไปได้ หก คนก็ตกคนละ หกร้อย บาท ก็มีบริการถ่ายรูปใต้น้ำมีการพาไปดูนีโม่พาไปดูเต่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจอไม่เจออีกเรื่องนะ เพราะว่าเต่าอาจจะออกไปหากินที่อื่นแต่บ้านเต่าเนี่ย มันก็จะมีจุดที่เป็นบ้านเต่าอยู่ถ้าใครถ้าถ้าเกิดว่าใครเคยดำที่แสมสารเนาะหกร้อยเนี่ย คนละหกร้อยเนี่ย มันก็เป็นราคาที่ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยพอที่จะจ่ายมันได้เนาะเพื่อที่จะแลกกับการไปดูธรรมชาติใต้น้ำที่แสนสวยงามสักครั้งหนึ่งนะ ผมมาเนี่ยครั้งที่ห้าแล้วก็ยังรู้สึกว่าบางครั้งก็เบื่อนะเออมีเบื่อบ้างเออมันก็เหมือนเหมือนเดิมไม่ค่อยเจออะไรมาก แต่ว่าบางครั้งก็เจอสัตว์ที่ตื่นเต้นเจอเต่าตัวใหญ่มากอยู่ท้ายคลิปผมใส่ไว้แล้วผมดำน้ำแบบ free dive เนี่ยเพราะว่าอุปกรณ์มันง่ายคือใส่เสร็จแล้วก็สามารถลงมาได้เลยครับแล้วก็รู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นอิสระที่จะแหวกว่ายไปในใต้น้ำนะครับ ก็เลยเลือกดำวิธีนี้รวดเร็วง่ายนะครับเอ่อในใต้น้ำถ้าเราสังเกตว่าสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันนะอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะมันเกิดมาพร้อมความสวรรค์ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยอะอย่างเช่นเต่าทะเลเนี่ยสามารถดำน้ำได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ต่อการหายใจหนึ่งครั้งนะครับ พวกมันต้องขึ้นมาหายใจนะครับ แต่มันหนึ่งครั้งเนี่ยหาย <laughs> หนึ่งครั้งเนี่ยมันกั้นหายใจได้ถึง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ โดยที่พวกมันไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องทำให้ปอดมันใหญ่ขึ้นหรือแข็งแรงนะครับ ไม่เหมือนกับพวกเรานะครับ พวกเราอยากดำน้ำได้นานขึ้นเนี่ย เราก็ต้องออกกำลังกายเพื่อให้ปอดแข็งแรงแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสารที่รวดเร็วขึ้นนะครับ การดำไปดูใต้ทะเลน้ำเนี่ย มันก็ เป็นอีกโลกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับโลกข้างบนอ่ะแล้วผมก็อยากจะ ถามว่าเชิญชวนไหมก็เชิญชวนนะครับว่า ใต้ทะเลของเรามันสมบูรณ์แล้วก็สวยงามแล้วก็ถ้าคุณสังเกตอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปกติเหมือนข้างบนนะมันมีความสามารถมีสปีชีส์ที่แตกต่างจากเรานะครับ ก็แนะนำนะครับทะเลแสมสารเป็นทะเลที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดมากๆกับการถ้าเทียบกับการไปทะเลใต้เนอะมันก็สวยคนละแบบที่นี่ก็สวยเหมือนกันทะเลใต้สวยไหมก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ฝั่งตะวันออกหรือคนที่อยู่อย่างเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยถ้าคนอยากมาดำน้ำก็ที่นี่ครับง่ายประหยัดธรรมชาติสวยไม่แพ้ทางใต้เลยแล้วก็มีมุมมองมากมายให้ถ่ายรูปที่เหมือนทะเลใต้เลยอะ แล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็น signature ของแสมสารนะครับ ที่นี่นะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาดำน้ำที่แสมสารอยู่ในการดูแลของกองทัพเรือเนาะ ทะเลที่นี่นะครับสวยงาม สมบูรณ์เกือบทั้งปีครับไม่ค่อยมีพายุไม่ค่อยมีมรสุมด้วยครับ น้ำแรงอย่างมากก็ มันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนอะ มาที่นี่ก็ครบดำน้ำทุกอย่างกินอาหารทะเลราคาไม่แพง อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาที่นี่ครับทะเลที่แสมสารผมก็ ทำคลิปรอบที่สองแล้วนะครับก็อยากจะให้ มาดำอีกอยู่ดีนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับผู้ที่แบบ ไม่ได้อยู่ไปทางใต้เนอะไม่ได้อยู่ฝั่งตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยก็ฝั่งตะวันตกเขาจะไปทะเลหัวหินใช่ไหมครับ แสมสารก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆฝากคลิปนี้ครับขอให้ทุกคนสนุกกับการท่องเที่ยวการดำน้ำการอะไรก็ตามมาแชร์และแบ่งปันกันครับโลกอีกกว้างที่เรายังไม่เห็นครับขอบคุณครับ